หลังจากที่สงครามที่เมืองวาเรียจบลงเซฟิโร่ก็ได้เรียกไอมาพบเป็นการส่วนตัวเซฟิโร่ก็ได้ชื่นชมไอที่ได้รับชัยชนะในศึกครั้งนี้และที่เธอเรียกไอมาในวันนี้ก็เพราะเธอมีภารกิจที่จะมอบให้กับไอนั่นก็คือการเดินทางไปที่เมืองเซโรเวียเซฟิโร่ก็บอกอีกไม่นานกองทัพจอมมารจะต้องถูกพวกมนุษย์บุกเข้าโจมตีแน่ดังนั้นแล้วเจ้าที่สามารถเอาชนะกองทัพพันธมิตรได้ข้าเลยอยากจะส่งเจ้าไปรับมือที่นั่นไอที่ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะคิดอะไรขึ้นมาได้ไอก็ถามมีปัญหาทางด้านเสบียงอย่างนั้นหรอเซฟิโร่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ชื่นชมไอพร้อมกับที่บอกเจ้าเป็นคนที่ฉลาดมากถึงแม้ว่าเจ้าจะสามารถแก้ปัญหาทางด้านเกษตรกรที่เมืองวาเรสได้แต่ถึงอย่างนั้นผลผลิตมันก็ไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงกองทัพจอมมารที่มีขนาดใหญ่ได้หรอกหลังจากนี้ศึกสงครามจะเริ่มต้นอย่างจริงจังแล้วเสบียงก็ย่อมขาดแคลนเป็นธรรมดาดังนั้นแล้วข้าจึงอยากจะให้เจ้าไปเจรจาสนธิสัญญาการค้ากับสหภาพเซโลเวียสักหน่อยข้าจะให้เจ้าไปในฐานะตัวแทนของข้าไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามแล้วคิดว่าฝั่งนั้นจะตอบรับสนธิสัญญาที่มาจากเผ่าปีศาจอย่างนั้นหรอเซฟิโร่ก็บอกข้ารู้ถึงปัญหานั้นอยู่แล้วด้วยเหตุนี้แหละข้าจึงจะส่งเจ้าไปที่เมืองเซโลเวียข้านั้นหวังพึ่งเจ้าอยู่นะ ตัดมาที่เมืองวาเรียสในขณะที่ไอกำลังนั่งทำงานอยู่นั้นจีรอนกับลิลิธที่รู้เรื่องว่าไอจะต้องเดินทางไปที่เมืองเซโลเวียก็ได้เข้ามาถามเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรอไอนั้นก็ตอบรับจีรอนที่รู้แบบนั้นก็คิดที่จะติดตามไอไปที่เมืองนั้นเขาจะตามอารักขาท่านไอไปจนถึงที่นู่นแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ยอมลิลิธที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกไม่ได้คนที่จะติดตามท่านไอไปมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอพูดจบลิลิธก็จะไปเตรียมตัวเพื่อออกเดินทางไปพร้อมกับไอแต่ไอก็บอกกับทั้งสองว่าไม่ต้องไปทั้งคู่นั่นแหละไอก็บอกว่าเขานั้นอยากจะให้ทั้งสองอยู่ที่นี่จีรอนนั้นให้ดูแลเมืองส่วนลิลิธให้ช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยของเมืองลิลิธก็บอกถ้าหากให้เธอรักษาความปลอดภัยที่เมืองแห่งนี้เธอได้อัดพวกมนุษย์เละแน่และก็ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เมืองบ้างไอที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกเธอก็อย่าได้ทำรุนแรงนักสิทางด้านจีรอนก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองว่าจะสามารถดูแลเมืองนี้แทนไอได้หรือเปล่าแต่ไอก็บอกเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเขาได้เตรียมคู่มือเอาไว้ให้กับจีรอนเรียบร้อยแล้วหากไม่เข้าใจตรงไหนก็เปิดอ่านคู่มือซะแต่ถึงไอจะพูดแบบนั้นทั้งสองก็ยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองอยู่ดีไอที่เห็นแบบนั้นก็บอกที่เขาฝากเมืองที่อยู่แนวหน้าสุดของสงครามไว้ให้กับทั้งสองดูแลก็เพราะว่าทั้งสองเป็นคนที่ไว้ใจได้มากที่สุดยังไงล่ะลิลิธกับจีรอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ต้องยอมแบบไม่ค่อยเต็มใจวันต่อมาไอกับซาตี้ก็ได้ออกเดินทางไปที่เมืองเซโลเวียซาตี้นั้นก็ดีใจที่เธอได้ออกเดินทางมากับไอแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็รู้สึกสงสารจีรอนกับลิลิธที่ไม่ได้มาด้วยไอนั้นก็คิดหากว่าทั้งสองรู้เรื่องที่ซาตี้ตามมาด้วยคงจะเกิดเรื่องวุ่นวายน่าดูตัดมาที่ปราสาทลิลิธที่รู้ว่าซาตี้ออกเดินทางไปกับไอก็ได้โวยวายลั่นปราสาทตัดมาทางด้านไอระหว่างเดินทางซาตี้ก็ได้ถามเซโลเวียที่เรากำลังมุ่งหน้าไปนี้เป็นประเทศแบบไหนกันไอก็บอกเซโลเวียนั้นไม่ใช่ประเทศหรอกแต่มันเป็นเมืองการค้าที่อยู่ทางตอนใต้เป็นหนึ่งในสหพันธ์การค้าเซโลเวียนั้นเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมากส่วนใหญ่ก็เพราะมาจากการค้าขายและก็ผลผลิตเกษตรกรที่ใช้ประโยชน์จากสภาพอากาศที่อบอุ่นจากทะเลตอนใต้ที่เมืองเซโลเวียแห่งนี้ถือว่ามีทุกสิ่งที่ต้องการกองทัพจอมมารต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาหลังจากนี้ละนะซาตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามด้วยความเป็นห่วงที่ผ่านมากองทัพจอมมารสามารถเจรจากับมนุษย์ได้ผลหรือเปล่าไอก็บอกเท่าที่เขารู้มานั้นยังไม่มีละนะซาตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวลแต่ไอก็บอกเพราะงั้นแหละฉันถึงได้พาเธอมาด้วยเพื่อแสดงให้พวกนั้นเห็นว่าเผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสนิทสนมแล้วพอเดินทางต่อได้ไม่นานทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงร้องออกมาจากในป่าไอที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบมุ่งหน้าไปที่ต้นตอของเสียงทันทีซึ่งเสียงที่ไอได้ยินนั้นก็คือเสียงกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งกำลังปล้นรถม้าอยู่เจ้าอ้วนก็ได้สั่งให้ลูกน้องฆ่าผู้ชายทั้งหมดและพอเจ้าอ้วนเปิดรถม้าดูก็ได้เจอกับสาวผมเหลืองคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างในไม่นึกเลยว่าจะได้เจอของดีขนาดนี้สาวผมเหลืองที่เห็นแบบนั้นก็กลัวแต่ก็ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้และก่อนที่เจ้าอ้วนจะได้ทำอะไรเธอไอก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ซะก่อนไอก็ถามกับสาวผมเหลืองว่าเป็นอะไรหรือเปล่าสาวผมเหลืองที่เห็นไอก็ถึงกับหน้าแดงไอพอได้มองหน้าสาวผมเหลืองดีๆก็ตกใจเพราะหน้าตาของเธอคนนี้ดูคล้ายกับซาตี้เอามากๆพวกโจรที่เห็นว่าหัวหน้าถูกจัดการไปก็คิดที่จะเข้ามารุมไอแต่ก็ถูกไอใช้เวทมนต์พันธนาการไปจนหมดทหารองครักษ์ที่เห็นแบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อสายตากลุ่มโจรสลัดหนวดแดงถูกจัดการได้ง่ายขนาดนี้เลยหรอจากนั้นไอก็ได้ใช้เวทมนต์รักษาให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บพอเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงหัวหน้าองครักษ์ก็ได้เข้ามาขอบคุณไอบุญคุณในครั้งนี้พวกเขาซาบซึ้งมากจนไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลยหากไม่ได้ท่านเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาก็จินตนาการไม่ได้เลยว่าจะพบเจอกับอะไรบ้างในตอนนั้นสาวผมเหลืองก็ได้เข้ามาแนะนำตัวกับไอเธอนั้นมีชื่อว่ายูเรียเป็นลูกสาวของผู้แทนแห่งเซโลเวียไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจซึ่งการพูดคุยของพวกเขานั้นก็ได้ถูกโจรคนหนึ่งแอบดูพวกเขาอยู่ไกลๆจากนั้นไอกับซาตี้ก็ได้ขึ้นรถม้าไปพร้อมกับยูเรียเพื่อมุ่งหน้าไปที่เมืองเซโลเวียระหว่างทางยูเรียก็ได้ขอบคุณไออีกครั้งที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ยูเรียก็ชมว่าไอนั้นเป็นคนที่เก่งมากไม่ทราบว่าท่านเป็นขุนนางอย่างนั้นหรอคะไอก็บอกว่าเขาเป็นผู้ใช้มนตราจากอิสมาร์มีนามว่าไรไอก็ขอบคุณยูเรียที่ให้เขาสองคนติดรถม้าเพื่อเดินทางไปที่เมืองเซโลเวียด้วยไอก็ได้แนะนำซาตี้ให้กับยูเรียได้รู้จักซาตี้ที่ได้นั่งรถม้าก็ดีใจรถม้านี้มันช่างวิเศษมากเลยยูเรียที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามซาตี้ด้วยความสงสัยนี่คุณซาตี้ไม่เคยนั่งรถม้าอย่างนั้นหรอคะไอก็บอกซาตี้นั้นเป็น maid ของบ้านเขาเธอไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกสักเท่าไหร่ยูเรียก็บอกเธอเองก็เหมือนกันและที่เธอออกมาในครั้งนี้ก็เพราะต้องไปดูตัวกับท่านผู้มีอำนาจแต่การดูตัวนั้นก็เป็นไปไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัยผู้ชายแบบไหนกันที่ปฏิเสธเธอยูเรียที่ได้ยินแบบนั้นก็เขินหน้าแดงไม่นานทั้ง3คนก็ได้มาถึงที่เมืองเซโลเวียยูเรียก็ได้พาไอและซาตี้มาแนะนำกับแม่ของเธอซึ่งแม่ของยูเรียก็มีชื่อว่าเอลโทเรียเอลโทเรียก็ได้กล่าวคำทักทายและได้นั่งทำงานต่อฉันขอคุยไปทำงานไปจะได้ไหมไอนั้นก็ตอบรับซึ่งเอลโทเรียก็เป็นถึงหัวหน้าคณะกรรมาธิการที่ปกครองเมืองเซโลเวียแห่งนี้อีกทั้งก็ยังเป็นตัวแทนของสมาพันธ์การค้าอีกด้วยไอนั้นก็ได้ใจมากที่ได้มาเจอกับเอลโทเรียแบบนี้และการที่ได้มาเจอกับยูเรียที่เป็นลูกสาวของเธอก่อนถือว่าเขาโชคดีมากเอลโทเรียที่เห็นว่าไอจ้องมองยูเรียไม่หยุดก็ได้บอกให้ยูเรียออกไปรอข้างนอกก่อนเพราะเธอมีเรื่องที่จะคุยกับไอเป็นการส่วนตัวพอยูเรียออกไปแล้วเอลโทเรียก็ได้ถามกับไอกองทัพจอมมารอย่างพวกนายมีธุระอะไรกับฉันกันไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจและพยายามจะบ่ายเบี่ยงเอลโทเรียก็บอกฉันนั้นได้ยินความสามารถของนายมาจากยูเรียและผู้ติดตามแล้ว ดูเหมือนว่านายจะเป็นผู้ใช้มนตราผู้ยิ่งใหญ่งั้นสินะ ในช่วงที่กองทัพจอมมารเปิดศึกอยู่กับกองทัพพันธมิตรของกษัตริย์อยู่ เวลาหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ การที่มีผู้ใช้มนตราผู้ยิ่งใหญ่อย่างนายปลอมตัวแล้วมาที่นี่ หากปะติดปะต่อเรื่องก็คงจะเข้าใจได้ไม่ยาก อีกอย่างที่เมืองอิสมัตนั้น ไม่มีผู้ใช้มนตราที่มีชื่อว่าไรหรอกนะ ทั้งๆที่เป็นมนุษย์แต่กลับไปอยู่ในทัพจอมมารเนี่ยนะ ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยยอมเปิดเผยตัวตน เขานั้นคือเจ้าดินแดนวาเรียส ก็อย่างที่เห็น เขานั้นเป็นมนุษย์ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นเผ่ามารเช่นเดียวกัน เอลโทเรียก็ถาม งั้นก็หมายความว่านายอยู่ข้างเผ่าปีศาจโดยสมบูรณ์อย่างนั้นหรอ ไอก็บอกเปล่าเลย พ่อและแม่ของเขาเป็นมนุษย์นั่นแหละ แต่ว่าในตอนเด็กเขาถูกราชันอมตะรอมเบิร์กเลี้ยงดูมาในฐานะเด็กเผ่าปีศาจ เอลโทเรียที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม ถ้างั้นแล้วกองทัพจอมมารมีธุระอะไรกับฉันกันหรอไอก็บอกเขามาที่นี่เพื่ออยากจะเจรจาทำสัญญาการค้ากับเอลโทเรีย เอลโทเรียที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ เพราะตั้งแต่อดีตก็ไม่เคยมีสัญญาแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน ยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่ว่ากองทัพจอมมารคิดจะทำลายเผ่ามนุษย์อย่างนั้นหรอ การร่วมมือกับเผ่ามารนั้นมันเสี่ยงเกินไป แต่ไอก็บอกเมื่อก่อนกองทัพจอมมารอาจจะมีความคิดแบบนั้น แต่ตอนนี้มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว เป้าหมายของเขาก็คือการทำให้เผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เอลโทเรียที่ได้ยินแบบนั้นก็สนใจในคำพูดของไออยู่ไม่น้อย เพราะเธอเคยได้ยินข่าวมาว่าจอมมารรุ่นนี้นั้นแตกต่างจากจอมมารรุ่นอื่นๆ แต่ยังไงสเผ่าปีศาจก็ยังเป็นเผ่าปีศาจอยู่วันยังค่ำจะเปลี่ยนใจตอนไหนก็ไม่รู้ และมันไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าสิ่งที่นายพูดนั้นเป็นเรื่องจริง แล้วนายมีหลักฐานหรือเปล่าล่ะ ไอก็บอกว่าไม่มี ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว ซึ่งก่อนไปไอก็ได้พูดถึงปัญหาที่เอลโทเรียกำลังเผชิญอยู่ พักนี้ดูเหมือนว่าจะมีโจรสลัดเข้ามาบุกเมืองนี้อยู่บ่อยๆ ซึ่งความเสียหายมันก็ไม่ใช่น้อย หากเป็นแบบนี้ต่อไป ตำแหน่งผู้นำเมืองเซโลเวียของเอลโทเรียก็คงจะตกอยู่ในที่นั่งลำบาก เอลโทเรียที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยจะเก็บเรื่องที่ไอพูดก่อนหน้านี้ไปคิดดู แต่เงื่อนไขแรกก็คือนายจะต้องปราบโจรสลัดให้ได้ตามที่พูดเอาไว้ซะก่อน และเงื่อนไขที่2ก็คือต้องรับยูเรียไปเป็นเจ้าสาว ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ เดี๋ยวสิ ถึงเขาจะเป็นเผ่ามนุษย์ก็เถอะ แต่เขาก็อยู่ในกองทัพจอมมารนะ แต่เอลโทเรียก็บอก ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นแม่ของยูเรียก็จริง แต่ว่าฉันก็เป็นตัวแทนของสหพันธ์การค้านะ ยูเรียนั้นเป็นคนที่หัวไวและจริงใจ บางทีในอนาคตเธออาจจะขึ้นเป็นผู้นำระดับสูง ในกองทัพจอมมารก็เป็นได้ การเชื่อมความสัมพันธ์กับนายเอาไว้มันก็ไม่เลวเลยไม่ใช่หรือไง ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็หนักใจกับความคิดของเอลโทเรีย แต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีทหารคนหนึ่งเข้ามาแจ้งกับเอลโทเรีย ในตอนนี้พวกโจรสลัดมาบุกที่ชายฝั่งอีกแล้ว ซึ่งพวกโจรสลัดก็ได้เข่นฆ่าชาวเมือง และจับตัวผู้หญิงพร้อมกับที่ปล้นเสบียง ซึ่งโจรสลัดกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มโจรสลัดหนวดแดง ตัดมาทางด้านไอ เอลโทเรียก็ได้ถามถึงคำตอบของไอ ตัดมาที่ชายฝั่ง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าไอนั้นจะมาที่นี่ช้าเกินไป พวกโจรสลัดหนวดแดงได้ปล้นสะดมและพังเมืองนี้ และได้จากไปแล้ว ไอก็ได้ช่วยเหลือชายคนหนึ่งพร้อมกับที่ถามข้อมูล ซึ่งไอก็ได้รู้ว่าหัวหน้าของกลุ่มโจรสลัดหนวดแดงนั้นเป็นผู้ใช้มนตรา พวกมันมักจะมาปล้นสะดมในตอนที่พวกเขาจะเอาสินค้าไปส่งให้กับเมืองอื่น ไอที่รู้แบบนั้นก็สั่งให้ทหารเตรียมรับมือกับครั้งต่อไป ซึ่งในครั้งนี้ไอนั้นก็ได้มาคุมงานด้วยตัวเอง ระหว่างนั้นซาตี้ก็ได้เข้ามาบอก หากเธออยู่ที่นี่เธอคงจะทำประโยชน์อะไรไม่ได้แน่ ดังนั้นแล้วเธอจึงคิดจะเข้าครัวไปทำอาหารเพื่อทุกคน แต่พอซาตี้เข้ามาที่ห้องครัว พวกคนใช้ที่เห็นซาตี้ก็เข้าใจผิดว่าเธอคือยูเรีย ซาตี้ที่รู้แบบนั้นก็ได้แนะนำตัว แต่ทุกคนพอรู้ว่าซาตี้เป็นแขกก็ไม่ยอมให้ซาตี้ทำอาหาร เพราะถ้าหากใครมารู้ว่าพวกเธอให้แขกทำอาหารพวกเธอคงจะโดนดุแน่ ซาตี้พอได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเศร้า ตัดมาทางด้านไอ ในขณะที่ไอกำลังนั่งพักอยู่ ยูเรียก็ได้เข้ามาคุยกับไอ ซึ่งเรื่องที่เธอจะคุยก็คือเรื่องการแต่งงาน ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็เพิ่งจะนึกได้นั่นสินะ การที่จะให้มาแต่งงานกับคนที่เพิ่งรู้จักกันมันคงจะลำบากใจมากเกินไป เดี๋ยวเขาจะไปเกลี้ยกล่อมท่านเอลโทเรียให้ก็แล้วกันนะ แต่ยูเรียก็บอกว่าเธอนั้นเต็มใจที่จะแต่งงานกับไอ เธอนั้นชอบไอตั้งแต่แรกเห็นแล้ว และเธอก็ดีใจมากๆที่จะได้แต่งงานกับไอ ช่วยเป็นสามีให้กับดิฉันด้วยนะคะ ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ยูเรียที่เห็นท่าทีของไอ ก็คิดว่าไอไม่พอใจในรูปลักษณ์ของเธอ ไอก็บอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ก็มีซาตี้คอยแอบมองอยู่ ซาตี้ที่เห็นยูเรียสารภาพรักกับไอก็รู้สึกอิจฉาและเจ็บแปลบๆที่ใจ จากนั้นซาตี้ก็ได้ออกมาหาซื้อวัตถุดิบที่ตลาดเพื่อที่จะนำกลับไปทำอาหารเพื่อให้ไอนั้นพึงพอใจ และในขณะที่ซาตี้กำลังเลือกซื้อของอยู่นั้น ก็มีโจรคนหนึ่งคอยแอบตามดูเธออยู่ พอซาตี้เดินไปในที่ลับตาคน โจรนั้นก็ได้ลักพาตัวเธอไปทันที ซึ่งซาตี้ก็ถูกพวกโจรเข้าใจผิดว่าเป็นยูเรีย ซาตี้ที่รู้สึกตัวก็รีบวิ่งหนีออกมา และพยายามตะโกนร้องเรียกให้ไอช่วยเหลือ แต่พอเธอได้เปิดประตูออกมาก็พบว่าเธอนั้นอยู่บนเรือของโจรสลัด อีกทั้งก็ยังอยู่กลางทะเลอีกด้วย